รวบแล้วมือยิงสาวเจ้าของร้านนวดแผนไทย หลังตำรวจได้ภาพรถต้องสงสัยจากกล้องวงจรปิด สารภาพแค้นไปนวดแล้วพระเครื่องหาย ทวงหลายครั้งไม่ได้คืน ภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้านแห่งหนึ่งใกล้จุดเกิดเหตุ คนร้ายบุกยิงสาวเจ้าของร้านนวดแผนไทย ซึ่งตั้งอยู่ซอยสอง ถนนรณชัยชาญยุทธ ตำบลดงราน อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด กระสุนปืนทะลุกระจกหน้าร้าน ถูกนางสาวแก้วตาแก้วสัง อายุ สามสิบเก้า ปี เจ้าของร้าน ซึ่งอยู่ภายในร้าน เข้าที่บริเวณข้อมือซ้ายและเข่าซ้าย กระสุนฝังใน เบื้องต้นอาสาสมัครกู้ภัย เร่งให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาล ก่อนนำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เหตุเกิดช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามที่มีการเสนอข่าวไปแล้วนั้น หลังได้เบาะแสจากกล้องวงจรปิด พันตำรวจเอกเนติวัฒน์จันทรา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด ได้สั่งการให้พันตำรวจโทไพรัตน์บุปผา รองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด พันตำรวจตรีณัฐพงษ์นาอุดม สารวัตรสืบสวน นำกำลังออกสืบสวนหาข่าว กระทั่งทราบว่าผู้ต้องสงสัยมีบ้านพักอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลโนนรัง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด และสามารถจับกุมตัวได้เมื่อเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทราบชื่อต่อมาคือ นายยิฐา เมาะราศี อายุ สามสิบ ปี ชาวจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ ยี่ห้อกล็อก สิบเจ็ด จำนวนหนึ่งกระบอก กระสุนปืนขนาด เก้า มม จำนวน สามสิบ นัด และรถยนต์กระบะ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สีบรอนซ์เทา ทะเบียน สอง ทบทพสำเภา สี่แปดเก้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร ซึ่งใช้เป็นพาหนะในการก่อเหตุ นายยิฐา ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง สาเหตุเพราะโกรธแค้นที่เคยไปใช้บริการในร้านนวดดังกล่าวเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วพระเครื่องของตนเองที่ใส่ไว้ในกระเป๋าหายไปจำนวนสี่องค์ สอบถามเจ้าของร้านและพนักงานนวดก็ไม่มีใครทราบ จึงไปแจ้งความและให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพามาขอพระคืน แต่เจ้าของร้านและพนักงานก็ยืนยันว่าไม่ได้เอาไป และขณะนั้นลูกสาวอายุห้าขวบก็ไปด้วย ขณะนวดได้ฝากลูกสาวไว้กับพนักงานคนหนึ่ง หลังจากนวดเสร็จก็พาลูกกลับบ้าน แต่เมื่อไปถึงบ้านลูกสาวบอกว่าเจ็บหลัง พร้อมเล่าให้ฟังว่าถูกหมอนวดที่พ่อฝากไว้ถีบตกเก้าอี้ จึงทำให้ตนแค้นฝังใจ กระทั่งวันเกิดเหตุ ตนเองได้ขับรถออกมาจากบ้าน พร้อมด้วยลูกสาวอีก ได้ขับผ่านหน้าร้าน และวนรถไปจอดฝั่งตรงข้ามร้านนวด ก่อนถือปืน
เองไม่ได้ไปยิง
ยิงเข้าไปในร้าน แล้วขับรถหลบหนี
ล้วงพระผม
ฮะ
นอกจากนี้
ล้วงพระครับ
อ่าล้วงพระพระอะไร
นายยิษฐา ยังเล่าให้ฟังอีกว่า
มีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิม
ตนเองคือลูกชายของนายบุญเติมจอมพลัง
แล้วก็พระเทพ
ที่เคยตกเป็นข่าวโด่งดังเมื่อ
ล้วงล้วงวันไหน
ล้วงวันที่ยี่สิบเจ็ด
หลายเดือนก่อน ดื่มน้ำมะพร้าวทุกวันทำให้สมรรถภาพทางเพศ
ที่ร้านเขา
เองเองไปนวดใช่ไหม
สูงต้องการมีเพศสัมพันธ์วันละสามถึงสี่ครั้ง
วันวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดครับ
จนแม่ของตนขอเลิกเพราะทนไม่ไหว
ยืนยันว่าเขาล้วง
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัว
ก็เลยโกรธแค้นใช่ไหม
ก็ไม่โกรธนะเพราะว่า
ไปตรวจหาคราบเขม่าวดินปืน
ถีบลูกผม
และนำตัวพร้อมอาวุธปืน
ลูกผมนั่ง โต๊ะนั่งเนี่ยเขาถีบลูกผมลงนอนพื้นเลยถีบวันไหน
ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่า
ถีบเมื่อวันที่ที่ผมไปทวงพระ
ขณะที่ความคืบหน้าล่าสุดของผู้บาดเจ็บทราบว่า
รอบสองให้วันที่ยี่สิบแปด
แพทย์ได้ทำการผ่าตัดเอากระสุนที่ฝังในออกแล้ว
สาเหตุหลักที่ไปทำเนี่ยเพราะอะไร
ลูกเพิ่งมาบอกผมว่า
และต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
มันปวดหลังโดนถีบ
อืม
เพื่อให้อาการดีขึ้น
มันไม่ลงไง
จึงจะเชิญมาสอบสวนต่อไป
แล้วมันก็เจ็บ
เห็นใจว่า
คือว่าผมผมไม่รู้สาเหตุไงว่าไอ้ไอ้พระเนี่ยผมไปทวงสามครั้งแล้ว
อืมอืม
ครั้งที่สี่เขาก็ไม่คุยใช่ไหม
อืม
แล้วพอ ผมรู้ว่าถีบลูกผมเนี่ยผมโกรธเลย
อืม
ถีบแล้วเด็กมัน มันมันเจ็บหลังไงพี่
ลูกลูกกี่ปี
ห้าปีครับ
ห้าปี
ครับ
ถีบอยู่ร้านใช่ไหม
ถีบอยู่ร้านครับแล้วเขาก็นั่งหัวเราะกับเพื่อนเขาฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ย
วันที่เอง อ๋อวันที่เองไปนวดใช่ไหม
ใช่ครับเขาอยู่กันสามคน
อืม
เออวันนั้นผมไปนวดแล้วตอนตอนช่วงบ่าย ผมก็กลับมาบ้าน
อ่า
ผมก็เอะใจว่าพระผมทำไมมันไม่อยู่ในกระเป๋าผมก็คิดว่าอยู่รถผมก็รีบไปตัดหญ้าพอตัดหญ้าเสร็จผมจะเอามาแขวนมันก็
อืม อืม อืม
ไม่อยู่พอสักพักหนึ่งผมไม่ได้คิดอะไรหรอกพอวันต่อมามันไม่อยู่แล้วผมก็กล่าวว่าเออเดี๋ยวไปที่ร้านร้านพระที่ผมไปเลี่ยมทองเอเลี่ยมกรอบ
อืม
เสร็จปุ๊บผมไปไปถามเจ้าของร้านพระเนี่ยที่เลี่ยมกรอบให้ผมเนี่ยก็คือว่ามันมันไม่อยู่
อืม
เขาเลยบอกว่าต้องไปหาต้นตอที่ว่าเราออกจากร้านเขาไปร้านแรกก็คือพอผมไปนู่นไปถามเขาก็บอกว่าให้ไปแจ้งความ
อืม
แล้วมายืนยันว่าพระเป็นของผมจริงแล้วก็ส่งรูปส่งหลักฐานอะไรที่ว่า
อืม
พอที่จะยืนยันว่าพระ เป็นของผมอะไรเงี้ย ครับ
แต่แต่วันนั้นพอออกจากร้านมาลูกลูกค่อยมาบอกใช่ไหมว่าว่าโดนถีบ
แล้วจาก ใช่ครับ ใช่
โดนโดนหมอนวดนี่ถีบ
ใช่ครับแล้วผมเห็นตอนที่ว่าลูกผมโดนถีบลงกับพื้นเนี่ยแต่ผมคิดว่ามันเล่นไง
อืม
แล้วเขานั่งหัวเราะฮ่าฮ่าอะไรเงี้ย
อืม
นะผมก็ไม่สนใจพอมาบอกผมปุ๊บ ว่าโดนถีบเพราะหลังมันปวดไงเด็กอะ
อืมอืม
ลูกนี่ลูกผู้หญิงผู้ชายครับ
ลูกผู้หญิงครับ ผมก็เลยรู้สึกโกรธ
ลูกสาว
นะครับผมพอไปคุยไปถามอะไรเงี้ยเขาก็มีผู้ชายอยู่ร้านเดินออกมาแบบไม่พอใจ ก็เดินออกมองหลายครั้งแล้วคือมันตอนที่ไปถามครั้งแรก มันก็มีรถเหมือนขับตามผมมาอะไรเงี้ยเป็นวัยรุ่น
อืม
ครับ